เสร็จเรียบร้อยแล้วเล้าไก่นะครับประหยัดครับราคาไม่เกิน500 บาท เป็นหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับเพิ่งทำเสร็จอาทิตย์หนึ่งนะจะทำ นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ งบประมาณไม่ถึง500 บาทนะครับ จะมีอยู่ สี่คอก นะฮะ ใช้ ท่อ PVC ล้างอาหารนะครับ ท่อ PVC นี่ก็128 บาทซื้อมา128 บาท ดูความยาว เมตรกี่เมตร2 เมตร 55นะครับ 2 เมตร 55ความกว้างของคอกนะครับ ประมาณ54นะครับ ยาว จะประมาณ78 สูงนะครับ54นะครับสูง54ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นรางน้ำนะครับ รางน้ำก็ เท่ากันนะครับรางน้ำ อันนี้จะ ใช้แก๊สลนนะครับให้มันตอกได้ง่ายครับนี่ ไอเดียนะครับตัดเอาแล้วแก๊สลนนะ นี่งบประมาณไม่ถึง500นะครับ ท่อ PVC 2ท่อนี้ก็200 กว่าบาท250ไม้นี่ก็ไปซื้อจากห้างดูโฮมครับเขาเศษไม้ ประมาณ100ครับหมดเนี่ย เขาขายให้เศษไม้นะ100มันแล้วมาทำก็200 300ตะปูก็100อันนี้ก็100 500 บาทพอดีครับ ด่าง มาทำก็ประมาณ ไม่ถึง500นะ อันนี้ก็ เหลือใช้เอานะ เขา ทิ้งอะไรก็มาตัดนะ ฮะ ราคาประหยัด จะสวยเกินครับอย่างกับฟาร์มไก่ใหญ่ๆก็ทำ <laughs> ที่ทำเล่นๆเลย สุดยอด สุดยอดสุดยอด ไม่ได้ทำดีเกินไปครับ <laughs> สวยมาก ที่ว่าจะทำไว้ให้มันพออยู่ได้นะ เดี๋ยวเอาไก่มาลงแล้วทำเสร็จเรียบร้อย ตีกับคอกวัว เล้าไก่ราคาประหยัดนะครับงบประมาณ500ไม่ถึง500หรอก จากเหลือใช้ทุกอย่างเกือบเหลือใช้แล้ว โอเค ให้ไปเลย5ดาว ทำเองชมตัวเอง